สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับผมช่อง Fatty and Friends อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้มันก็อาจจะทิ้งช่วงนานไปหน่อยเนาะแล้วก็ผ่านช่วงคริสต์มาสมาแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ คลิปเนี้ยตั้งใจจะทำไว้ลงช่วงคริสต์มาสยาวไปจนถึงปีใหม่เลย เพราะว่าเพิ่งได้น้ำหอมตัวใหม่มา ซึ่งเหมาะกับ Festive ช่วงนี้มากๆนะครับ ในช่วงอีเวนต์คริสต์มาสยาวไปจนถึงปีใหม่เนี่ย คือตัวนี้เนี่ยเก็บเรียบแน่นอนในทุกๆปีนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหอมที่มีการ เวียนว่ายกลับมาถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มีความคุ้มค่าในเรื่องของราคาแล้วก็กลิ่นที่คงกระพันนั่นเองนะครับ คืออยู่นาน มาก ตัวที่ผมจะพูดนั้นเนี่ยคาดว่าทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยหรือว่าเคยได้ยินกันมาบ้างอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Stronger with you นั่นเอง ต้องบอกกันว่าตัว Stronger with you เนี่ยมันมีหลากหลายความเข้มข้นนะครับ ทั้งแบบ Absolutely หรือว่าตัว Perfume ที่เพิ่งออกใหม่นะครับ ซึ่งจะมีความเข้มข้นหนักขึ้นอีก แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี character ที่ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัว Intensely เนี่ยเป็นตัวที่ผมถูกจริตกับมันมากที่สุดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันไม่รุนแรงเกินไปนะครับด้วยด้วยอากาศเมืองไทยเนี่ยบางทีมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เอาใจไม่ถูกครับ เราก็เลยต้องเลือกน้ำหอมที่ไม่รุนแรงจนเกินไป แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวโทนโน้ตกลิ่นมันคร่าวๆก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่าทำไมเจ้าตัว Stronger with you เนี่ยมันถึงเหมาะกับช่วงคริสต์มาสปีใหม่นี้นะครับ เนื่องด้วยตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นออกโทนหวานนะครับ ซึ่งมีความวานิลาเนี่ยนำเลยครับ ตามมาด้วยความหวานแน่นอนของตัว Amber หรือ Cinnamon นะครับ ซึ่ง Cinnamon เนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีกลิ่นออกความเป็นเครื่องเทศที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มีความเผ็ดๆร้อนๆในตัว ก็จะให้ความแป้งๆหน่อยๆตามมานะครับทำให้กลิ่นมันเนี่ยมันเหมือนเราเป็นขนมผิงนะครับ ซึ่งขนมผิงเดินได้นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เจ้าตัว Stronger with you เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะมากอยู่แล้วนะครับ แม้จะไม่ใช่ช่วงเทศกาลเอง เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นเมืองหนาว เขาจะนิยมใช้น้ำหอมกลิ่นที่มีความอบอุ่น warm spicy มีความหวาน เพราะว่าเมืองหนาวเนี่ยมันต้องใช้น้ำหอมที่ตะโกนหน่อยนะครับ ถ้าเราไปใช้น้ำหอมแบบพวกแนวแนวสดชื่น โปร่งๆ สบายๆ แนวกลิ่นชาเขียว กลิ่นสปอร์ต อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อเสียของเมืองหนาวเนาะเขาก็เลยต้องเลือกใช้น้ำหอมที่มีความเข้มข้นสูง ฉะนั้นน้ำหอมที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยมันก็จะแลกมาด้วยความแพง แต่กลับกันนะครับ Armani เนี่ยเขาก็ได้ทำน้ำหอมที่ค่อนข้างดีและครองใจผู้ใช้น้ำหอมอย่างมากนะครับ ด้วยเจ้า line Stronger with you ตัวนี้นะครับ เรามาต่อกันที่โน้ตกันดีกว่าเนาะทีนี้โน้ตของเขาเนี่ยก็ชัดเจนเลยนะครับ top note จะประกอบไปด้วย Pink Pepper นะครับ Violet แล้วก็ Juniper เนาะสามตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลิ่นที่เครื่องเทศที่ชัดเจนนะครับ ก็จะตามมาด้วยโน้ตกลางเนี่ยที่มีความ Toffee นะครับ Toffee เนี่ยเหมือนอมคาราเมลผสมแบบความหวานเข้าไปนะครับ มันก็จะมีกลิ่นที่นุ่มนวลติดหวาน แล้วก็มากลบความหวานด้วย cinnamon ให้ความเผ็ดร้อนหน่อยๆนะครับ ให้มีความละมุนละไมมาด้วยลาเวนเดอร์และ sage นะครับ ส่วน base note เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับวานิลา tonka bean ถ้าเห็น สอง ตัวนี้คือแน่นอนหวานแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ต้นยันปลายเลยนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ยเจ้าตัว Stronger with you เนี่ยเป็นที่ถามหากันเยอะในเมืองไทย เพราะว่า หนึ่ง คือมันหาซื้อไม่ได้ในเมืองไทยนะครับต้องไปหิ้วมา แล้วก็ สอง มันเหมือนกับมีช่วงที่เขาหยุดการผลิตหรือยังไงนี่แหละ มันทำให้เมืองไทยเนี่ยคนนำเข้ามาของก็ขาด ใครใครมีนำเข้ามาขายก็โหกวาดเรียบหมดไปอัพราคากันวุ่นวายเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้วง่ายมากนะครับ เพราะว่าแบรนด์ Official หรือ Counter Brand เนี่ยเขาได้เอามาขายอย่างถูกต้องแล้วนะ ก็คือนำเข้ามาขาย Counter Brand โชว์หราเลย ผมเดินไปเนี่ย โอ้โห หาง่าย เมื่อก่อนเนี่ยคือจะหาต้องหิ้วอย่างเดียว ใครมีเพื่อนที่ไปต่างประเทศเนี่ยจะหิ้วมาได้นะครับ แต่ตอนนี้คือหาซื้อได้ตาม Counter Brand แล้วทั่วไปเลย ก็ราคาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้ถูกหรือไม่ได้แพงนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเราต้องการน้ำหอมตัวหนึ่งที่มีความ มีมิติความเข้มข้น แล้วก็ต้องการน้ำหอมที่ออกอีเวนต์ช่วงเทศกาลหรือสามารถออกงานอื่นๆได้อีกในอนาคตเนี่ยแนะนำว่าตัวนี้มันเป็นตัวคุ้มค่าที่ควรจะเก็บนะครับ แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อขวดใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ เราซื้อมาแค่ สามสิบมิลลิลิตร หรือ ห้าสิบมิลลิลิตร ก็พอ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยตัวนี้มันมีความเข้มข้นสูง ฉีดแค่ หนึ่งถึงสอง ทีเนี่ยมันก็ฟุ้งกระจายทั่วแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อขวดใหญ่ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับช่วงทุกช่วงเทศกาล แต่ถ้าใครชื่นชอบกลิ่นมันจริงๆ ผมแนะนำว่าขวดใหญ่เนี่ยก็คุ้มค่านะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมขอไม่ได้รีวิวอะไรเยอะสำหรับตัวนี้เนาะ เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นน้ำหอมที่ทุกคนเนี่ยน่าจะหาข้อมูลกันมาเยอะพอสมควรอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะหาข้อมูลเสริมๆอื่นๆ เพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้ยากเกินไปนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ดังแล้วก็คนทำคลิปเกี่ยวกับมันเนี่ยเยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนเสริมนิดนึงนะครับสำหรับการใช้งานแล้วก็การแต่งตัวร่วมกับมันเนาะ ก็คือน้ำหอมตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นที่ออกแนว ถ้าฉีดเนี่ยผมจะรู้สึกเลยว่ามันเหมาะกับงานคริสต์มาสมากๆนะครับ ซึ่งมันเป็นกลิ่นเทศกาลที่อบอุ่น มีกลิ่นแบบความ cinnamon ความขนมผิงอะครับ ซึ่งมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับเทศกาลช่วงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การแต่งกายผมแนะนำว่าให้ดูเหมือนเป็นคนที่อบอุ่น หรือเป็นผู้ชายอบอุ่น อาจจะแต่งแนวแบบ ผู้ชายยุค แปดสิบ หน่อย หรือว่าจะมีความแต่งตัวที่มีความเป็นแนวโทนเกาหลีสมัยใหม่ก็ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเหมาะกับตัวนี้มากนะครับแต่ข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับจากการใช้งานเนื่องด้วยกลิ่นมันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันกลิ่นมันฟุ้งกระจายมากนะครับ ก็อยากจะให้ใช้อย่างระมัดระวัง ถ้าสมมติว่าวันไหนที่อากาศร้อนจัดเนี่ย หรือเราคิดว่าเราจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องแอร์เลยเนี่ยไม่แนะนำให้ฉีดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยมึนหัวได้ เพราะว่ากลิ่นมันเนี่ยเอาจริงๆนะฟุ้งจริงนะครับ ซึ่งใครที่จะกดออนไลน์เนี่ยก็แนะนำว่าลองศึกษาดูคลิปหลายๆ คลิปก่อนนะของคนอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าควรจะสั่งมาดีไหม แต่ ถ้าพอจะไปหาในห้างได้เซ็นทรัลใกล้บ้านนะครับ ไปตามบูธ Eve and Boy หรือไปตามบูธเคาน์เตอร์แบรนด์ของเขาเองเนี่ย ก็ลองไปหาดมดูก่อนว่าเหมาะกับตัวเราไหมนะครับ อย่าเพิ่งผลีผามกดสั่งมา เพราะไม่งั้นเนี่ย เมื่อเราฉีดไปแล้วเนี่ยมันไม่ เข้ากับ character เราหรือใช้งานได้ยากเนี่ยเราก็จะเสียดายตังค์โดยใช่เหตุนะเทียบกับว่าเราไปเอาน้ำหอมที่มันใช้งานง่ายกว่านี้จะดีกว่า แต่ถ้าใครเป็นสายเก็บหรือเป็นสายสะสมเนี่ยผมว่ากดไปเลยครับ ไม่เสียหายจะฉีดจะไม่ได้ฉีด แต่ผมว่าตัวนี้ยังไงก็คุ้มค่าต่อการนำมาไว้ในครอบครองอย่างแน่นอนนะครับ Emporio Armani Stronger with You นะครับ เจ้าตัวนี้ก็ คะแนนเนี่ยเอาจริงผมก็ไม่อยากพูดถึงอ่ะผมก็มันต้องสูงอยู่แล้วอะเนาะผมก็คงจะให้มันอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับ แน่นอนครับสภาพอากาศเมืองไทยบ้านเรามันค่อนข้างร้อนนะครับ หาโอกาสใช้งานยาก แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบเก็บน้ำหอมที่มีกลิ่นความเข้มข้นสูงอยู่แล้วเนาะจะไม่ค่อยซื้อน้ำหอมกลิ่นที่ low profile นะครับชอบน้ำหอมกลิ่นฟุ้ง เพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยเราก็แลกกับเม็ดเงินนะครับที่มีความคุ้มค่าแล้วก็ กลิ่นเนี่ยอยู่ทนนะครับแต่หลักการนั้นก็ไม่ต้องซื้อเหมือนกันก็ได้นะครับ ใครมีหลักการที่ซื้อน้ำหอมแบบใช้งานได้ง่ายหรืออะไรก็ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ เงินเป็นของท่านแล้วก็ใช้งานอย่างคุ้มค่า นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากครับ แต่ก็อยากจะมาส่งท้าย ปีเก่าให้ทุกคนนะครับ แล้วก็แนะนำในสิ่งที่ดีนะ อาจจะไม่ได้มาบ่อยนะครับ แต่ว่าผมก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆ ที่จะแตกแขนงออกมาอีกนะครับ ในช่องคู่ขนานนั่นเองนะ ผมก็จะไปทำคอนเทนต์ที่แยกออกไป ซึ่งช่องเนี้ยผมก็จะเอาไว้ลงพวกแนวน้ำหอม แนวอ c เซสซอรี่ของผู้ชายที่ผมคิดว่าดี ยังไงเนี่ยก็จะมาแนะนำลงช่องนี้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นน้ำหอมเสมอไปเนาะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ ว่าจะเป็น สิ่งของแบบไหนนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะไปติดตามอีกช่องหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งเป็นเกมหรือจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น device แบบ power bank อัจฉริยะแบบนี้นะครับ ไปติดตามในช่องนู้นได้นะครับ category ช่องนี้ก็จะเป็นแนวนี้ ถ้าใครที่ชอบแนวนี้ผมก็จะไม่มาทับลายนั่นเองก็ท้ายสุดแล้วสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเที่ยวกันอย่างมีสตินะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในปีหน้าครับผม สวัสดีครับ